เฮ้ย นี่แกยกขาทำไมฮะ เด็กทำอะไรโง่ๆ
นี่มันรถสาธารณะนะ มาทิ้งขยะเรี่ยราดแบบนี้ได้ยังไง ไม่มีมารยาทเลย
สมัยนี้เนี่ย
อะไรของคุณเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
ค่ะ ข้างหลังค่ะ เขาจะทำร้ายฉัน เขามีอาวุธด้วยค่ะ
คุณใจเย็นก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยคุณเอง
ค่ะ
ผู้โดยสารทุกคนครับ ตอนนี้รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวลงไปดูก่อนนะครับ
อะไรนักหนาวะ
คุณตำรวจครับ ผมขอแจ้งเหตุด่วนครับ คือ มีโจรข้างบนรถบัสนะครับ
มึงโทรหาใคร
อ๋อ ผมโทรหาช่างมาซ่อมรถให้นะครับ เขาใกล้จะมาถึงแล้ว เดี๋ยวพี่ขึ้นไปรอข้างบนก่อนนะครับ
เออ รีบๆล่ะ กูรีบ
หนาวเนี่ย
ร้อนเว้ย
อ่ะ คุณทำสมุดหล่นไว้อะ
เฮ้ย นี่มึงยุ่งอะไรกับแฟนกูวะ มึงจะจีบแฟนกูเหรอ
เปล่าครับ ก็แฟนคุณทำสมุดหล่นไว้เฉยๆอะ
เออ รีบเรียกช่างมาซ่อมให้ไวๆ
ครับ
ร้อนก็ร้อน หนีโมโหนะเว้ย
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
น้องเร็วๆดิ
เอาไงอยู่เนี่ยตำรวจก็ยังไม่มาเลย ทุกคนครับ ตอนนี้คือช่างยังมาไม่ทันนะครับ ต้องขอทุกคนลงไปจากรถก่อน ไปรอรถที่ข้างหน้าแล้วกันนะครับ
รีบก็รีบเนี่ย นิ่งเขาไว้และอย่าตุกติก ไม่งั้นฉันลงมือแน่ ลุก และอย่ามีพิรุธ เร็ว
เดี๋ยว คุณจะพาเขาไปไหน
มึงเสือกอะไรด้วยวะ ฮะ
คุณรีบหนีไปเร็ว
เฮ้ย มา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
คุณตำรวจคะคนนี้เลยค่ะ จับมาเลยค่ะ
เฮ้ย อีเชอรี่ มึงทำอะไรลงไป รู้ตัวไหม
เฮ้ยเงียบ เก็บแรงไว้ไปพูดในโรงพักดีกว่า ไป
โอ้ย
เออคุณบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าคะเนี่ย ขอบคุณมากๆนะคะ ที่อุตส่าห์เสี่ยงชีวิตช่วยฉันนะคะ
ผมไม่เป็นไรมากหรอกครับ แค่ทุกคนปลอดภัยเนี่ยผมก็โอเคแล้วครับ
ฉันไม่รู้จะตอบแทนคุณยังไงเลยค่ะ
คุณไม่ต้องตอบแทนอะไรผมหรอกครับ ผมก็แค่ประชาชนคนหนึ่งอะที่เห็นใครเดือดร้อน ผมก็ต้องเข้าไปช่วยเขา แต่ต่อไปนี้เนี่ย คุณต้องระวังคนแบบนี้มากๆนะครับ
ค่ะค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับ เราไปกันนะครับยังต้องไปให้ปากคำที่โรงพักกันต่อ
ค่ะค่ะไปค่ะ ค่อยๆเดินนะคะ